สนับสนุนโดยแฟซ่าเนเจอร์คลีนแอนด์แคร์แบล็คแอนด์ชาย
อยากจะพาไปดูอะไรดีๆมันเด็ดเด็ด เรื่องราวที่เป็นเรื่องเด็ด ฟังเพลงที่เป็นเพลงเด็ด อาหารก็เป็นสูตรเด็ด แจกกันให้มันเด็ดวาไรตี้ที่เด็ด เจ็ดสารตี
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้ทีเด็ด
เจ็ดสะระตี่
โอ้โห เปิดรายการมาก็คลึกครื้นมากยามเช้าแบบนี้นะครับ เพราะเรามี B-Boy Band
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เปิดมารับรองได้เลยค่ะ ว่ามีเรื่องเด็ด ๆ เมนูเด็ด ๆ เพลงเด็ด ๆ ของแจกเด็ด ๆ แน่นอนเลย
ใช่แล้ว
วันนี้อีกเช่นเคยค่ะดิฉันบอกเลยว่าวันนี้ดิฉันมีหม้อมาฝากค่ะ หม้อนึ่งไฟฟ้าอเนกประสงค์ มาแจกค่ะ
เดี๋ยวทำซาลาเปาได้ปะ
ทำได้ซาลาเปาทำได้ อะไรอีกอะไรอีก
อะไรได้หมด
โอ้โห ได้ทั้งกระพงได้ทั้งฉลามได้ทั้งปลาวาฬเลย วันนี้หนูอยากแจกค่ะ
ค่ะ
ขอเข้าคำถามเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
คำถามถามว่า เมนูที่เราจะทำให้แขกรับเชิญวันนี้ มีชื่อว่าอะไร
โอ้โห อันนี้ต้องไปเข้าช่วงนี้ใช่ไหม
อยู่ในช่วงนี้แน่นอนครับสูตรเด็ดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดดูไปเรื่อยๆจนถึงสูตรเด็ด แล้วก็ส่ง SMS มาที่4ตอง7ตอง0
ใบตอนนี้เลยไม่ได้หรอ
สุด
ได้สิมันต้องให้เราก่อน
ต้องดูแขกรับเชิญก่อน ต้องดูแขกรับเชิญก่อนแล้วจะรู้ว่าเมนูเนี่ยน่าจะไปในทางไหน
แล้วก็เดาเอา
นะเพราะฉะนั้นวันนี้แจกหม้ออเนกประสงค์หม้อนึ่งอเนกประสงค์นะ
ครับ
คุณผู้ชมต้องส่งกันมาเดี๋ยวดูแขกรับเชิญเราจะรู้แน่นอนและช่วงนี้สนับสนุนโดยแชมพูแฟชั่นเนเจอร์คลีนแอนด์แคร์ ค่ะ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับเขาเลยดีกว่า คุณยิ่งยงยอดบัวงาม พี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
ผมเหมือนไอซ์ ศรัณยูเลยเมื่อกี้
ดีใจฝาแฝดมาฝาแฝดมา
เป็นแฝดเขา
เป็นแฝดแต่ว่าพอดีเขากระโดดลงจากชั้น2แล้วย่อลงมานิดนึง
คืออย่างนี้เขาเกิดในฤดูหน้าน้ำ เวลาน้ำมาเขาจะสูงปี๊ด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 แต่ผมเกิดหน้าหนาวครับ
ทำไมคะ
พอมันหนาวมามันหดลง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 
อันนี้ต้องอ้างถึงพี่ฮายอาภาพรนิดนึง
ทำไมครับ
พี่ยงอย่าโกรธหนูนะคือพี่ฮายเขาเคยบอกมาว่าก่อนที่พี่ยงจะเป็นนักร้องอ่ะพี่ยงเคยเป็นคังคกมาก่อนจริงป่ะ พี่ฮายพูด
เป็นคางคกอยู่กับคู่กับอึ่งอ่างคือมันเป็นอึ่งอ่าง อย่างอื่นได้ไหม
ภรรยาพี่ไงต้องเอาภรรยาพี่มา
ไม่ใช่เมียไม่ใช่เมีย
ครับ
ถ้าเป็นเมียจริงๆเนี่ยก็คงจะทำใจยากครับ
เขามีอะไรเขามีอะไร
พี่ถ้าเกิดผมอภพร เป็นผมเมียสามีภรรยากันนะลูกออกมาเป็นตัวด้วงชัวร์ๆเลย มาถึงกรุงเทพจะมีเมียทั้งที ถ้าหุ่นแบบอภพรน่ะไม่ต้องถึงกรุงเทพหรอกศรีสะเกษมีเยอะมาก
โอ้
ต้องมีเลย
อันนี้บอกเลยว่าแค่น้ำจิ้มนะ
ครับผม
พากระจัดกระจายขนาดนี้
เดี๋ยวเรานั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวดีไหมอยากคุย
อยากเดี๋ยวเรามีเก้าอี้ให้
อ้าวก็บอกว่านั่งคุยผมก็นั่งที่ผมก็เมื่อยอยู่
จริงๆเราไม่ต้องนั่งก็ได้เราเอากล่องมายืนดีกว่า
จงยอมรับความเป็นจริงถึงพี่จะสูงโปร่งจมูกต้องไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวอะไรนะ
พี่ก็คนสูงไง
เขาเรียกว่าเป็นสโลแกนประจำตัวยิ่งยงยอดบัวงามอะไรบอกน้อง
นักร้องหน้าเกาหลีหุ่นดีสูงโปร่งจมูกโด่งขาว
ไม่
น่าจะใช่พี่ไม่ใช่สโลแกน
จากคำถามเมื่อสักครู่ที่ถามไว้เนาะย้ำกันอีกรอบนึงว่าวันนี้คำถามถามไว้นะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรให้แขกรับเชิญของเราทานส่ง SMS มาได้นะคะ
ทราบคำตอบแล้วนะคะ SMS เข้ามาได้ค่ะ4ตอง7ตอง0เราขอย้ำกันอีกทีแต่ว่าช่วงนี้เราขอคุยกับพี่ยิ่งยงก่อน
นี่
ในเรื่องราวชีวิตส่วนตัว
เด็ดกัน
ใช่แล้วค่ะ
ข่าวคราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ ดีโอสีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทูลหัว ขายตัวมัวชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่า มัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า แต่งตัวเขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์ บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดมา กันแน่ ที่หลอกทูลหัวมาขายตัวที่ในห้อง แอร์ หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลเป็นคนละคน กลับหน้าเถิดสีนี้ไปด้วยกันแล้วไปสร้าง สวรรค์อยู่บ้านท้องนานามนอย่าลงไฟแดงส่งสีแสงทองหน้า เหี่ยวยน จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างข้าวเป็นดาวบ้านนา
สุดยอดสุดยอด
ท่านสสร้องเพลงเพราะมากครับ
แหมนี่พอร้องสมศรีสมศรีนะสีนี่เขาแหม
สีอินมาก
สีอินมาก
พี่สี
สีดำเนินรายการแต่สีไม่ขายบริการนะคะ
เดี๋ยวก่อนจะไปกันใหญ่เรากลับเข้าสู่ช่วงเพลงเด็ดครับผม
ใช่แล้วค่ะ และช่วงนี้นะคะ สนับสนุนโดย Garnier Light Complete ค่ะ
ครับ
แล้วทุกครั้งพี่ไอ้พูดสีนะสีก็สะดุ้งสีสะดุ้ง
ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องจริงไหมคะพี่ยงเวลาตอนเขาแต่งเพลงอย่างเงี้ย
จริง ๆ ผมต้องไปถามครู เพราะว่าครูอาจจะมีชีวิตที่เคยพบเจอมาก่อน
อ๋อคุณ
ครูวุฒิวรการครับ
ครับ
หรือไม่ก็อาจจะได้ยินเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้มานะมันต้องมีจริงบ้างแหละ
จริงไม่น่าให้ร้องหรอก
ทำไมคะ
ทำไมล่ะฮะ
คือ พี่จะตกงานอะ
เป็นยังไงเป็นยังไงวิจารณ์หน่อยซิว่าคนร้องคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไอซ์เป็นคนที่มีทักษะในการร้องเพลงแบบดีมากเลยนะ
ลูกทุ่ง
คือเขาร้องสตริงก็ดีร้องลูกทุ่งก็ดี
เขาร้องทุกแนวเหรอคะ
ขอบคุณมากครับ
จริงๆจริง ๆ แล้วเขาสามารถที่จะร้องลูกทุ่งได้เลย
จ้ะ
ลองได้
แต่หน้าเนี่ยต้องไปปรับปรุงในเรื่องของหน้าตา
อ๋อหน้าตาไม่ดี
ยังไม่ผ่านครับครับผม พี่น้องทั้งประเทศเขาถามทุกคนในวงการถามว่า คุณยิ่งยงยอดบัวงามทำไมอยู่วงการนี้นาน
ครับ
ใช้วิธีการอยู่ยังไง
ครับ
ผมบอกว่าอยู่ได้เพราะผมไม่ได้เสียงดีนะ
ครับ
ผมไม่ได้นิสัยดี แต่ผมหน้าตาดีครับ
พี่ยง
ครับ
ถ้าพี่ไฮได้ยินประโยคเมื่อกี้พี่ไฮต้องขึ้นแน่เลย
สมศรี1992เนี่ยดังมากเลย
คือจริงๆความฝันของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเริ่มแรกที่เราเข้ามาในกรุงเทพแล้ว ตอนเข้ามาเนี่ยก็แค่อยากแบบว่าอยากอยู่วงดนตรี
ครับ
ไม่ต้องเป็นนักร้องก็ได้เป็นอะไรก็ได้อยากอยู่ใกล้ๆหัวหน้าวงที่เป็นนักร้องดัง พอเราอยู่ได้อยู่ปุ๊บเนี่ยก็เกิดความฝันต่อว่าอยากขึ้นไปร้องเพลงบนเวที ใช่พอขึ้นไปร้องเพลงซื้อปุ๊บมีกิเลสตามมาแล้ว เขาอัดห้องอัดเพลงเขาอัดยังไงอยากเข้าไปดูห้องอัดจังเลย พอได้เข้าไปอยู่ดูในห้องอัดเพื่อนๆอัดเพลงปุ๊บเราก็คิดต่ออีกแล้วเมื่อไหร่จะได้อัดสักที แล้วก็ได้อัดพอได้อัดปุ๊บก็เกิดความอยากดังเมื่อไหร่จะดังสักทีพอเราดังปุ๊บเนี่ย มันเป็นการที่ ทำให้เรารู้สึกสิ่งที่เราขึ้นมาตาม step ตามขั้นบันไดเนี่ย มันถึงแล้วมันมาถึงจุดสุดยอดของมันแล้วก็คือเพลงสมศรี1992ถามว่าปรับตัวทันไหมบางทีมันก็ตั้งตัวไม่ติดเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือทุกคนก็คาดไม่ถึงด้วยขายหลายล้าน
หลายล้าน
ร้านนี่ก็ขายร้านนู้นก็ขาย
ร้าน
ร้านตลาด
ขอบคุณมากครับ
ล้านตลับน่าจะเป็น 300-400 ล้าน
300-400 ล้านเหรอ
300-400 ล้าน
3-4 ล้าน3-4 ล้าน
พูดเองแล้วหัวเราะเอง
3-4 ล้านตลับ
โอ้3-4 ล้านตลับนี้เยอะมาก
เยอะมาก
สมัยก่อนเป็นคาสเซ็ตใช่ป่ะ
ครับ
พอซื้อไปฟังแล้วมันก็ยืดยืดแล้ว
ก็ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ไปแช่ตู้เย็นมันก็ไม่สามารถที่จะมันก็ยังสาวว้าวเงียบมากมีต้องซื้อใหม่
มันมียืดลืม
ยืดใช่ครับ
ใช่ใช่ต้องบอกว่าพี่ยิ่งยงเนี่ยทุกวันนี้ถือว่าเป็นแบบสำหรับเด็กลูกทุ่งหรือว่าคนลูกทุ่งเนี่ยถือว่าเป็นครูคนหนึ่งเลยของคนวงการลูกทุ่งทุกคนทุกวันนี้ก็เป็นโค้ชด้วยเป็นอะไรด้วย
ก็เป็น
ครับทีนี้เด็กหลายๆคนเนี่ยอยากฝึกอยากเริ่มร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยเคล็ดลับในการเริ่มร้องเพลงลูกทุ่งหรือว่าการเอื้อนหรืออะไรเงี้ยทำยังไงครับ
จริงๆต้องถามน้องก่อนว่าน้องที่จะชอบเพลงลูกทุ่งเนี่ย ชอบเพราะอะไรและชอบขนาดไหน
ครับ
มีความตั้งใจแค่ไหน
อยากลองบ้างอะค่ะเพราะว่าน้องอยากเอาไว้ไปโชว์ตัวบ้าง
ก็ต้องฟังน้องก่อนว่าน้องร้องของน้องไปก่อน
แย่ห่วยแตกมากเลย
ไม่ได้ครับ
น้องแย่มาก
หนึ่งเราต้องมีต้นทุนในการเป็นนักร้องคือเสียงเราต้องมีต้นทุนเสียงครับต้นทุนเสียงก็คืออาจจะต้องมีร้องเพลงเป็นร้องเพลงได้
ถูกจังหวะบ้างถูกคีย์บ้างมาอยู่ก่อนอยู่แล้วถ้าเริ่มนับหนึ่งมานี่จะแย่มากต้องไปเริ่มร้องอย่างอื่น
สักท่อนได้ไหมคะสมมติว่าคุณกบสุวนันท์อยากร้องท่อนนี้
คุณกบร้องคุณกบร้อง
ฟังครู
คราวเงียบหายไป2-3 ปี
นึกว่าไปได้ดี โหสีน้องมาขายตัว
แม่ไปเลี้ยงลูกเลยค่ะ แม่กลับไปหาน้องณดา
จริงๆแล้วเนี่ย
พี่กบ
พี่กบเขาเสียงดีอยู่แล้วจริงๆเพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะร้องไม่กล้าที่จะปล่อยไม่กล้าที่แสดงออกคือจริงๆแล้วเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันเกิดจากมันเกิดโดยความเป็นธรรมชาติของจริงๆมันไม่ได้มีใครมาเซตให้เราร้องแบบนี้หรือร้องแบบนี้บอกไอซ์ไปว่าไอซ์เวลาร้องเพลงเนี่ยไม่ต้องไปร้องตามที่เขาเซตเอาไว้ได้ไหมอย่างคนแต่งเพลงมาบางทีตามครูร้องเพลงอย่างลูกคอเนี่ยจริงๆไอซ์เขาก็มีสามารถเขาร้องเพลงแหล่ได้นะเนี่ย อ้าวโชว์คือนี่คือลูกกิ้งกึ่งกิ้งกาเขาร้องได้
ทำไงอ่ะ
ทำไง
ไอซ์ทำเนี่ยทำให้ดูดิ
อุ้ย
เห็นไหมเขาทำได้
เก่งอ่ะ
ทำที่เอาอ้อนอ้อน
ผมยังทำไม่ได้เหมือนเขาเลย
กิ้งกือกิ้งกาย
ตายแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยเพลงลูกทุ่งผมต้องขอขอบคุณครูคือครูพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ที่ผมได้ฟังและผมได้เรียนรู้จากท่านแต่ท่านไม่ได้มาสอนแต่ว่าเราฟังจากเสียงที่ในเวลาวิทยุเวลาเปิดแล้วเราฟังค่อยๆฝึกตามพอมันฝึกแล้วมันชินกับคอเราปากเราแล้วเราก็ไม่ต้องไปกดดันมันแล้วปล่อยธรรมชาติพอได้พ่อไวยพจน์มาแล้วเนี่ย อีกช่วงหนึ่งของชีวิตก็คือได้ฟังของพี่เป้า ผมก็จะเอาทั้งสองท่านเนี่ยมาบวกกัน ถ้าจะเป็นลูกคอก็จะเป็นของพ่อแต่ถ้าเป็นความหวานความอะไรของนี้ก็จะเป็นของพี่เป้า
พี่เป้าเป็นสไตล์
แต่ว่าไม่ได้เป็น คือผมไม่ได้ดัดของใครทั้งนั้นแต่ผมเอาของตัวของผมเองเสียงผมเองแต่ว่าเอาความรู้วิธีการของทั้งสองท่านมาใช้กับตัวเอง
พี่เป้าเป็นยังไงพี่เป้าเป็นยังไงนิดนึงพี่เป้าเป็นยังไงสไตล์หวาน
พี่เป้าก็จะร้องเพลงก็จะร้องคือละเอียดทุกคำเวลาไปร้องเพลงประกวดก็จะเอาเพลงสองท่านนี้ไปร้อง ก็จะผสมผสานเอาสิ่งดีๆของท่านทั้งสองท่านนี้มาผสมกัน
ไอ้จัดเพลงที่
ใช่สิแล้วถ้าวันนี้เนี่ยไหนๆเราก็เป็นแฟนเพลงของคุณอาสายันด้วยกันทั้งคู่เลยเราด้วยนะครับถ้ามีเพลงของคุณอาสายันสักหนึ่งเพลงที่พี่ยิ่งยงจะให้เกียรติร้องคู่กับน้องไอซ์เนี่ยพี่ยิ่งยงคิดว่าจะเป็นเพลงอะไรดีครับ
เพลงพี่เป้า
หมอบลงพื้น
ดังเยอะมากเลยนะแต่เราจะเอาเพลงแบบพื้นๆบ้านๆฟังแล้วรู้สึกว่าคิดถึงบ้าน
ครับ
ก็ตอนนี้อาจจะ ไม่ต้องใช้ควายแล้วใช้ไถอย่างเดียวแล้ว
ใช้ไถ
ไอ้หนุ่มรถไถไหม
อ๋อเป็นรถไถอ๋อไอ้หนุ่มรถไถ
หนุ่มรถไถ
ไอ้หนุ่มรถไถล่องเล่หาปลาเนี่ยนะ
ไม่ใช่คนละเพลงกันไอ้นั้นไอ้หนุ่มตังเก
อ๋อหนุ่มตังเก
แต่เราจะร้องไอ้หนุ่มรถไถ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะแต่ก่อนจะไปฟังไอ้หนุ่มรถไถนะคะก็ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ4ตอง7ตอง0นะคะคุณผู้ชมวันนี้มีหม้อนึ่ง
อเนก
อเนกประสงค์มา
ก็ย้ำคำถามด้วยนะคะคำถามก็คือเมนูที่วันนี้ในช่วงสูตรเด็ดกับเอสกันตพงศ์จะทำให้ทานคือเมนูอะไร
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
แต่ว่าช่วงนี้ไอ้หนุ่มรถไถกันก่อนดีไหม
ครับผม
ทั้งพี่ยิ่งยงและไอซ์ค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ได้ขี่รถเก่งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง
ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเปืองฟู วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย
ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย
5 ปีกว่า ตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา
ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา
พี่นั่งคอยนะฟันตั้งตา จนยาคาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ เอ
ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมรออยู่ที่บ้านเลยไม่ต้องโทรมา เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งทางรายการจะโทรติดต่อกลับไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่ยงค่ะ
ครับ
ผลงานล่าสุดผลงานตอนนี้มีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้าง
ก็มีเพลงชุดใหม่ล่าสุดก็คือโดนใจที่ไม่ใช่เมีย
อ้าว
ทำไม
มีเมียแล้วไปโดนใจใคร
ก็มันโดนแค่โดนเฉยๆไม่ได้ไปทำอะไรผิด
อ๋อ
ไม่โดนเหรอ โดนได้ด้วยเหรอ
โดนได้ครับ เห็นพี่ตั๊กสวยอุ้ยสวยจังเลยก็โอเค ไม่ได้มีอะไร
โดนใจห้ามทำอะไรห้ามทำอะไรอ๋อเขาเรียกโดนใจที่ไม่ใช่เมียโอ้
แบบนั้นโดนใจไหมครับ
แบบนี้เขาเรียกถูกใจค่ะ
ก็อุดหนุนกันนะคะเรียกว่าขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในทุกๆสิ่งที่ทำขอบคุณคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพลงเพราะๆนะครับจาก B-Boy Band
ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมอยากไปไหน9โมงครึ่งถึง 10โมงครึ่งเราเจอกันที่นี่ช่อง 7 สีทีวีเพื่อคุณนะคะกับวาไรตี้ที่เด็ด เจ็ดสะระตี่
อยากจะพาไปดูอะไรดีๆที่มันเด็ดเด็ด เรื่องราวที่เป็นเรื่องเด็ด ฟังเพลงที่เป็นเพลงเด็ด อาหารก็เป็นสูตรเด็ด แจกกันที่มันเด็ดวาไรตี้ที่เด็ด เจ็ดสารตี